สวัสดีค่ะ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ค่ะ วันนี้ส่งมอบงานอีกแปลงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ พื้นที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่หนึ่งงานนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าแปลงนี้เราทำอะไรไปบ้างนะคะ แล้วราคาจบที่เท่าไหร่นะคะ แปลงนี้ตอนไปสำรวจพื้นที่นะคะ ลูกค้าให้ไอเดียว่าอยากมีบ้านบนเกาะกลางน้ำนะคะ หลังจากได้ไอเดียที่ลูกค้าให้มาแล้วเราก็กลับมาออกแบบ โดยแบ่งโซนดังนี้นะคะ มีทั้งโซนที่เป็นนา โซนที่เป็นป่า โซนที่เป็นพืชเศรษฐกิจ แล้วก็โซนที่เป็นผักสวนครัวนะคะ และไฮไลท์ของแปลงนี้นะคะ คือที่สำหรับทำบ้านโดยมีน้ำล้อมรอบนะคะ ขุดสระฟรีฟอร์ม ขนาด สาม ไร่ลึก ห้า เมตร โดยมีการขุดเป็นตะพักนะคะ เพื่อป้องกันดินสไลด์ ส่วนดินที่ได้จากการขุดนะคะ เราก็เอามาทำเป็นเกาะไว้สำหรับทำบ้านนะคะ ต่อไปคือหลุมขนมครกนะคะ กว้าง สิบ เมตร ลึก สาม เมตร เอาไว้ดักตะกอนนะคะ ต่อไปคือคลองไส้ไก่นะคะ กว้าง สาม เมตร ลึก สอง เมตรนะคะ เอาไว้ส่งน้ำให้เชื่อมต่อกันในแต่ละบ่อนะคะ ถนนแปลงนี้กว้าง หก เมตรนะคะ และมีคันล้อมกว้าง ห้า เมตรนะคะ นี่เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ในแปลงนี้ที่เราได้ทำไปนะคะ ส่วนราคานะคะ เป็นงานเหมานะคะ ถ้าใครสนใจอยากสอบถามราคา สามารถติดต่อได้ที่เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะคะ หรือตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้ได้เลยนะคะ